ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
พ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยลูกมันจะเลวมันจะยังไงก็ทั้งเดินกระทืบบ้านตึงๆขึ้นช้าขาขึ้นก็ตึงๆขึ้นขาลงก็ตึงๆลงเนี่ยนะปิดประตูดังโครมไปหมดเนี่ยนะ อาจารย์ทั้งหลายท่านจะมีเมตตาได้อย่างมากไม่เกิน3ครั้งเนี่ยนะ3ครั้งถ้าหากว่าไม่คิดจะปรับตัวก็คงว่าทางใครก็ทางใครเพราะเกิดมาก็ไม่ได้ต้องไปรับผิดชอบอะไรมากมายขนาดนั้นใช่ไหมแต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จำต้องทนไปขี้เหล้าเมายามาอาเจียนหน้าบ้านก็ต้องลากขึ้นจูงขึ้นมาหลับมานอนอะไรเป็นต้นพ่อแม่อาจจะเอื้อเฟื้อถึงขนาดแล้วก็ยังไงก็ลูกเราแต่ในทางศาสนาเราไม่ได้เป็นลักษณะขนาดนั้นอะไรเนี่ยนะอันถ้าอีกฝ่ายหนึ่งขาดเมตตาต่ออีกฝ่ายหนึ่ง บุคคลนั้นก็กลายเป็นบุคคลที่ไม่สัปปายะต่อกัน เรียกว่ากลายเป็นบุคคลที่ไม่สัปปายะเนี่ยนะกลายเป็นว่ามาสร้างความรำคาญให้กลายเป็นว่ากุศลธรรมไม่ค่อยเจริญแล้วเนี่ยนะเอาภาระมาทับถมให้เพราะจริงๆแล้วถ้าตัวเองต้องการภาระต้องการความรับผิดชอบขนาดนั้นแล้วมาบวชทำไมเนี่ยนะมาบวชทำไมท่านคล้ายๆกับว่าคนที่เป็นครูอาจารย์ก็จะเรียกหาสิทธิของตัวเองว่าที่ตัวเองเข้ามาบวชทีแรกก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะต้องมารับผิดชอบใครในบัดนี้ทำไมคนโยนภาระมาให้ตัวเองอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะทุกคนก็ต้องช่วยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันไอการที่ช่วยแบ่งเบาภาระต่อกันก็คือการมีเมตตาต่อกันเอื้อเฟื้อในกันและกันเนี่ยนะทั้งเรียกว่าโดยกายกรรมต่อหน้าและลับหลังนะต่อหน้าก็คือมีกิจอะไรต้องช่วยก็สามารถช่วยกันได้ก็ช่วย ก็มีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะท่านเลิกสอนก็เหตุผลว่า ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะที่ได้รับคำสั่งสอนจากท่านไม่เคยเอื้อเฟื้อช่วยเหลืออะไรท่านเลยเนี่ยนะไม่เคยสนใจว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่อย่างไรเนี่ยนะก็มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งอ่ะท่านกำลังไปก็ดูซิท่านอยากจะลองดูว่าลูกศิษย์ของท่านจะมีเมตตากับท่านบ้างไหม ท่านก็ไม่บอกว่าท่านจะทำอะไรเสร็จแล้วก็ไปทำในที่กลางแจ้งซึ่งลูกศิษย์ก็มองเห็น พอลูกศิษย์มองเห็นแล้วลูกศิษย์ก็เฉยว่าอาจารย์ไม่ได้เรียกใช้ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ก็ไปตามทางของลูกศิษย์อาจารย์ก็ทำของอาจารย์ก็แล้วกัน ว่าอาจารย์ท่านนั้นก็ในที่สุดก็ เรียกว่าประกาศปลดตัวเองจากอาจารย์นะ ก็บอกว่าไม่มีค่าควรที่เขาจะ อะไรนะดำเนินปฏิบัติดำเนินตามปฏิบัติตามเพราะแค่นี้เขายังไม่เอื้อเฟื้อกับเราเลยเนี่ยนะขนาดว่าดูซิว่าเอาทำทั้งเหน็ดเหนื่อยด้วยอะไรด้วยและที่ทำก็ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวของอาจารย์อะไรเนี่ยนะซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ส่วนรวมฉะนั้นถ้าหากว่า ผู้ที่เข้าไปศึกษาขาดความหวังดีต่อผู้ให้ แล้วผู้ให้จะให้อะไรได้เนี่ยเพราะบุคคลที่ขาดความเมตตาจากครูอาจารย์ทั้งหลายก็ยากที่จะประสบความเจริญเนี่ยนะเพราะน้อยมากอย่างเขาบอกว่าบุคคลที่กลุ่มหัวดื้อแข็งดีถือตัวเย่อหยิ่งพยองลำพองทั้งหลายเนี่ยโดยมากก็ไม่มีความเจริญในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเนี่ยนะนั้นถือว่าไม่มีความอ่อนน้อมไม่มีคารวะเนี่ยนะการมีสัมมาคารวะนั้นเป็นมงคลเป็นเหตุแห่งความเจริญทั้งหลายเมื่อขาดสัมมาคารวะเป็นต้นความเจริญจักมีมาแต่ไหนเนี่ยนะแต่บางคนเนี่ยขณะที่ลำพองอยู่ก็ดูเหมือนเจริญเพราะมันพองอยู่ด้วยอำนาจเหมือนลูกโป่งเนี่ยนะเหมือนพองอยู่ก็เหมือนกับว่ายังแม้ยังเจริญเติบโตยังงอกเงยแต่ถ้าหากว่าวันไหน ที่ตัวเองหมดความลำพองใจลงเนี่ยนะก็เรียกว่าเสื่อมจนถึงขนาดว่า กุศลไม่เหลือเลยเนี่ยนะเหลือแต่บาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นั้นการประพฤติ อภิสมาจาริกวัตรเนี่ยนะตรงนี้อภิสมาจารก็หมายถึงว่าการประพฤติปฏิบัติอุปถากหมายความว่าถ้าฝ่าย ในทางพระวินัยเนี่ยมีวัดของผู้ที่เป็นครูอาจารย์ว่าครูอาจารย์เนี่ยต้องทำยังไงกับผู้ที่เรียกว่าลูกศิษย์บ้าง ลูกศิษย์จะต้องทำอย่างไรกับครูอาจารย์บ้างเมื่อศิษย์ไม่ทำตัวในฐานะของศิษย์อาจารย์ก็ไม่มีกระจิตกระใจหรือว่าลูกศิษย์ทำแต่อาจารย์ไม่ทำหรือลูกศิษย์ไม่ทำอาจารย์ทำมันก็ด้วยกันไม่นาน เพราะอะไรเพราะอีกแต่ละฝ่ายขาดความเมตตาซึ่งกันและกันขาดความหวังดีต่อกันและกันเนี่ยนะงั้นกิจกรรมตรงนั้นก็ยากที่จะเจริญได้ งั้นบางทีเนี่ยเขาก็อย่างสมัยใหม่เขาบอกโอ้ยลูกศิษย์ทั้ง บอกพระใหม่บางทีบอกมาผมเนี่ยมาครูอาจารย์ไม่เคยสนใจผมเลยไม่เคย แต่ตัวเองไม่เคยคิดเลยว่าครูอาจารย์มีกิจอะไรบ้าง นะคือทีนี้อย่างแรกๆเลยเนี่ยนะครูอาจารย์บางองค์ก็โอ้สงเคราะห์พระเณรดีอะไรดีหนักๆเข้าพระเณรไม่ค่อยเอื้อเฟื้อท่านเลยท่านก็รำคาญก็ตัดความรำคาญท่านก็อยู่ของท่านเดี๋ยวผมก็อยู่ของผมแล้วกันท่านก็มาด้วยกรรมของท่านผมก็จะอยู่ด้วยบุญของผมเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะโดยพฤติกรรมนะไม่ประกาศชัดเจนแบบนั้นนะแต่ว่าโดยพฤติกรรมเนี่ยส่อแววบอกอย่างนั้นหมดพันลูกศิษย์จะหนาวเหน็บขนาดไหนอาจารย์จะมีผ้าห่ม10 ผืนก็ไม่ได้แจกให้เพราะอะไรเพราะสายสัมพันธ์แก่กันและกันไม่มีเลยเมื่อไม่มีเลยเนี่ยก็ยากนะ ก็เหมือนว่าเป็นพ่อแม่ลูกกันโดยแต่ชื่อเรียกกันอาจารย์แต่ชื่อเป็นอาจารย์แต่สติ๊กเกอร์ปิดกันไปอย่างนั้นแหละอาจารย์แต่ปากอะไรไปแต่ว่าจิตใจก็ไม่ได้มีความเอื้อเฟื้อต่อกันและกันเพราะขาดเมตตาต่อกันและกันที่เป็นอย่างนี้ก็คือเนื่องจากว่า มีโทสะแก่กันและกันและมีมานะต่อกันและกัน นั้นทั้งนั้นก็ไม่มีความเจริญเลย อันนี้สำหรับพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยนะถ้าสำหรับคฤหัสถ์เนี่ยนะถ้าหากว่าจะทำเมตตากายกรรมทำอย่างไร สำหรับกิจของคฤหัสถ์ก็เช่นการไหว้พระเจดีย์การไหว้ต้นโพ การนิมนต์พระภิกษุสงฆ์การพบเหล่าพระภิกษุ ที่เข้าไปในบ้านไปบิณฑบาตต้อนรับบาตรไปรับบาตรไปปูอาสนะ ไป เดินตามหมายความว่าไปคอยดูแลหรือว่าทาน้ำมันให้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าเมตตากายกรรมของคฤหัสถ์ทั้งหลายอันนี้เป็นเมตตากายกรรม ทีนี้ต่อไป เมตตาวจีกรรมบอกว่าสำหรับเหล่าภิกษุการสอนอาจาระการสั่งสอนสิกขาสามการสั่งสอนสิกขาบทการสั่งสอนพระวินัยบัญญัติการบอกกรรมฐานการแสดงธรรมการสอนพระไตรปิฎกการสอนพุทธพจน์คำพูดเหล่านี้ที่ทำด้วยเมตตาจิตเรียกว่าเมตตา วจีกรรมเนี่ยนะก็คือบอกสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์การบอกการสอนการแนะนำการตักเตือนในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้รับคำว่าเมตตานั้นหมายความว่าเอื้อน้อมประโยชน์ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งความคิดเหล่าใดที่นำประโยชน์ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งความคิดเหล่านั้นเรียกว่าเมตตานะเพราะการบอกในสิ่งที่ผู้รับเขามีประโยชน์บอกสอนอาจาระมัญญาตบอกสอนอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาบอกสอนสมถวิปัสสนาการแสดงอริยสัจธรรมการประกาศอริยสัจธรรมหวังความเจริญในพระศาสนาให้เขาทรงจำพระพุทธพจน์ทั้งหลายการบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนโอวาทตักเตือนเป็นต้นด้วยความหวังดีต่อผู้รับด้วยความปรารถนาดีต่อผู้รับและเป็นประโยชน์ต่อผู้รับอย่างแท้จริงอันนี้เรียกว่าเมตตาวจีกรรมแต่ไม่ใช่สะใจของคนพูดเนี่ยนะ ไม่ได้พูดด้วยความว่าโอ้มาเมาน้ำลายเนี่ยนะมาก็เลยพูดใหญ่เลยไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่าคำพูดใดที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้รับอย่างแท้จริงเนี่ยนะเช่นเรื่องศีลเรื่องอาจาระเรื่องมารยาทเป็นต้นหรือว่ามีกรุณาเป็นสมุฏฐานหมายความว่าถ้าเขาไม่รู้สิ่งนี้เขาเสียหายเขาเสื่อมจากประโยชน์ก็บอกกล่าวแนะนำตักเตือนเขาให้เขาได้รับประโยชน์ในประโยชน์ที่พึงจะได้รับ อันนี้เรียกว่าเมตตาวจีกรรมเหมือนการกล่าวธรรมเนี่ยนะน้อมนำเมตตา ไปนำหน้านะมีเมตตานำหน้าว่าเขาจะได้ฟังได้ยินความที่พระธรรมเป็นธรรมดีเนี่ยนะถ้าเขาปฏิบัติตามธรรมเป็นธรรมอันดีอย่างนี้แล้วเขาจะพ้นไปจากวัฏทุกข์เขาจะได้รับประโยชน์รับความสุขรับประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเขาจะได้รับประโยชน์โลกนี้ได้รับประโยชน์โลกหน้าประโยชน์อย่างยิ่งเขาจะได้เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาเขาจะเจริญด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิเขาจะเจริญด้วยโพชฌงค์องค์มรรคเป็นต้นมันก็เป็นการหวังเรียกว่าความหวังดีความปรารถนาดีในการแสดงธรรมนั้นเรียกว่า เมตตาวจีกรรม นะเมตตาวจีกรรม ส่วนเมตตา วจีกรรมของคฤหัสถ์ทั้งหลายเช่นคำพูดเชิญชวนว่าพวกเราจะไปไหว้พระเจดีย์พวกเราไปไหว้ต้นโพพวกเราไปฟังธรรมพวกเราไปบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนหรือพวกเรามาร่วมกันสมาทานประพฤติสุจริตสามประพฤติกายสุจริตประพฤติวจีสุจริตประพฤติมโนสุจริตไปถวายสลากภัตถวายผ้าอาบน้ำฝนถวายปัจจัยสี่แก่สงฆ์นิมนต์สงฆ์มาจัด ถวายของเคี้ยวเป็นต้นปูอาสนะตั้งน้ำฉันน้ำใช้ต้อนรับสงฆ์ให้นั่งเหนืออาสนะที่ปูเอาไว้เกิดฉันทะอุสาหะขวนขวาย อันนี้เรียกว่าเมตตาวจีกรรมนะน้อมคำพูดใดที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่คฤหัสถ์ด้วยกันน้อมใช้คำพูดใดที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่บรรพชิตทั้งหลายอันนั้นแหละเรียกว่าเมตตาวจีกรรมของคฤหัสถ์มันคำพูดใดที่ผู้ฟังเขาได้รับประโยชน์คำพูดเหล่านั้นเรียกว่าเมตตาวจีกรรมแต่ไม่ใช่ไปพูดในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับประโยชน์ ถ้าหากว่าพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับประโยชน์ก็คือพูดให้เสื่อมประโยชน์พูดให้เสียหายพูดให้เขาแบบเขากำลังเจริญกุศลอยู่ดีไปพูดให้กุศลจิตเขาลดลงหรือนะเขากำลังสมัครสมานสามัคคีในการเจริญกุศลกันดีไปหาข้อติเนี่ยนะกลายเป็นช่างติช่างยุช่างแย่ช่างแย่แย่ซะแยกหมดเลยเนี่ยนะเพราะว่า ขาดเมตตาวจีกรรมเป็นที่มาของพูดเท็จพูดคำหยาบและส่อเสียดพร้อมทั้งเพ้อเจ้อ โดยเฉพาะส่อเสียดเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่สุดเพราะว่าการส่อเสียดเนี่ยแม้แต่สงฆ์ยังแตกกันว่างั้นนะแม้แต่ผู้มีศีลมีทิฏฐินะผู้ที่ศึกษาอยู่ในสมถะและวิปัสสนาถ้าหากว่าได้รับคำส่อเสียดท่านเหล่านั้นก็แตกกัน มีพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยนะ เป็นนักส่อเสียด เก่งมากเลยนะส่อเสียดนี่คือเนื่องจากว่ามีพระสองรูป พระสองรูปเนี่ยรักกันมากรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องติดตามกันมาเป็น 70-80 ปีแล้วนะสมัยก่อนคนอายุเป็นหมื่นปีเนี่ยสมัยศาสนาพุทธเจ้าองค์ก่อน ท่านรักกันมากองค์หนึ่งอายุพรรษา59อีกองค์หนึ่งพรรษา60ก็อุปถากคอยรับใช้กันเป็นอย่างดีเลยนะคอยรับบาตรคอยอุ้มบาตรถือตามไปบิณฑบาตก็อุ้มบาตรคอยจัดจีวรจัดน้ำใช้น้ำฉันเรียกว่าดูแลอุปถากองค์ที่มีพรรษามากกว่ามานานแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมากทั้งสองคนก็เอื้อเฟื้ออยู่ด้วยกันด้วยความเจริญในกุศลธรรม แล้วก็ไปอยู่อาศัยหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านนั้นเขาก็มีศรัทธาเลื่อมใสกับท่านมากับสองรูปเนี่ยมากก็อุปถากกันไป มีครั้งหนึ่งมีนักธรรมกถึกผู้แสดงธรรมอยู่รูปหนึ่งเนี่ยไปเห็นสององค์สมัครสมานสามัคคีกันไปเห็นว่ากลุ่มคฤหัสถ์นี่เขาเลื่อมใสสองรูปนี้เหลือเกินนี่ทำยังไงเราจะครองยึดอำนาจตรงนั้นได้ นี่วิธีจะยึดอำนาจได้ก็บอกสองรูปนี้ต้องแตกแยกกันก่อน ก็ไปแตกแยกกันก็มีแผน ก็ทำท่าจะไปคุยกับองค์พระเถระองค์หัวหน้าว่า ผมมีเรื่องจะบอกท่านอยู่เหมือนกันนะไม่บอกดีกว่า นะทำเป็นมีชั้นเชิงนะ ก็เลยจะบอกผมมีเรื่องแบบมันสำคัญนะแต่ว่าถ้าบอกแล้วมันจะเสียหายไม่บอกดีกว่า นะทำนะก็ไปพูดอย่างนี้อยู่ 2-3 ครั้ง แล้วก็ไปหาองค์แรกบอกผมนี่มีอะไรจะบอกท่านนะ มีเรื่องสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องอีกองค์หนึ่งนะ แบบชี้แนวนิดหน่อยนะมีเรื่องสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องอีกองค์หนึ่งอ่ะ ไหนเรื่องมันเป็นยังไงเหรอไม่บอกดีกว่า หลายครั้งเข้านะอีกฝ่ายหนึ่งใจจดใจจ่อเขาเรียกว่าตอกย้ำไว้หลายๆครั้งเข้า ในที่สุดก็บอกว่าเนี่ย องค์นั้นอ่ะเขาบอกว่าถ้าผมจะคบคุณเนี่ยนะ ให้ระวังหน่อยนะ องค์เนี้ยไม่แน่นอน นะองค์นี้ไม่แน่นอนหมายว่าไม่ดีเต็มร้อยนะมีความเสียหายอยู่ในตัวอีกหลายอย่างด้วยกันเพราะถ้าท่านจะไปคบองค์นั้นเนี่ยท่านต้องคิดให้ดีนะ เนี่ยเขาแนะนำผมมาอย่างนี้ ก็ไปเอกนะก็ส่อเสียดด้วยมุสาวาทเนี่ยนะก็พูดเท็จเท็จด้วยส่อเสียดด้วยแต่ว่าเท็จประสงค์จะส่อเสียดให้สองฝ่ายนี่แตกแยกกัน ในที่สุดเนี่ยมองสององค์เนี่ยมองหน้ากันไม่ติดเลย นะวัดมีสองประตูประตูหน้ากับประตูหลังองค์พี่ไปประตูหน้าองค์น้องไปประตูหลังเนี่ยนะว่าจากกันไปเลย100 ปีผ่านไปยังได้เจอหน้ากัน บอกทีนี้ตอนหลังเขามาเจอหน้ากันบอกผมเคยทำอะไรผิดบ้างไหมท่านเคยเห็นไหมบอกไม่เคย แล้วอีกถามอีกฝ่ายหนึ่งก็ถามแล้วผมเคยทำอะไรผิดไหมท่านเคยเห็นไหมอะไรไหมบอกผมก็ไม่เคย อ้าวงั้นก็แสดงว่าองค์นั้นอายุถ้าเราแตกกันเนี่ยนะ เสียใจมากนะกอดคอกันร้องไห้อย่างนั้นตอนหลังก็มาไล่องค์นี้ตายตอนหลังเนี่ยนะส่อเสียดตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตแบบหัวเป็นหมู หนอนเนี่ยเยิ้มเต็มตัวไปหมดก็เปรตปากหมูเพราะงั้น สุกระเปรตเนี่ยนะ มันเกี่ยวกับเรื่องส่อเสียดนี่เป็นเรื่องร้ายกาจมากเนี่ยนะพูดยุแยงตะแคงรั่วคำพูดใดที่ขาดเมตตาก็จะเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดความแตกแยกกันกรรมคำพูดใดที่พูดให้แตกแยกกันเนี่ยนะสามีภรรยาที่รักกันมาเนิ่นนานเมื่อมีฝ่ายมาส่อเสียดเข้าสองคนก็แยกกัน แม่กับลูกถึงจะรักกันขนาดไหนเมื่อมีคนมายุแยงตะแคงรั่วเข้าแม่กับลูกก็แตกกันพ่อกับลูกก็แตกกันพี่กับน้องก็แตกกันเนี่ยนะเครือญาติทั้งหลายก็แตกแยกกันกษัตริย์เมืองไผ่สาลีก็ ล่มสลายนะสูญมาลายสิ้น ตายกันเป็นเบื่อก็เพราะว่ามีคนมาส่อเสียดแตกแยกกันมันส่อเสียดนี่จึงเป็นกรรมที่ถือว่าหนักมากนะเป็นกรรมที่มีโทษมากมันคำพูดที่พูดขาดเมตตาก็จะพูดให้เขาแตกแยกกัน เรียกว่ามีความหวังดีเฉพาะหน้าแต่ความปรารถนาความทำลายในตอนหลังเนี่ยนะมันคนที่พูดอะไรเนี่ยจะต้องระวังให้ดีว่าคำพูดของเราเนี่ยในที่สุดแล้วนำมาซึ่งปัญหาในตอนหลังไหมผู้ที่ฟังเขาเดือดร้อนไหมเนี่ยนะเราเองจะต้องลำบากใจในภายหลังไหม
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพา ไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน